นิยายเรื่องข้าหมดใจแต่โหใจร้ายกลับคลั่งรัก บทประพันธ์โดยเลียงจิน พากย์เสียงโดยพี่รมรตี บทที่สิบเก้า คำขอโทษจากมารดาสามี ยกโทษให้แม่ได้หรือไม่ ท่านแม่ ท่านแม่เจ้าค่ะช่วยข้าด้วย พลันสายตาของหัวยุนฉานก็เหลือบไปเห็นฮูหยินหวงหยาเฟยเดินเข้ามาพอดีนางรีบคลานเข่าเข้าไปหา ผู้เป็นมารดาที่รักและเอ็นดูนางราวกับบุตรสาวแท้ๆทันที ท่านแม่ช่วยข้าด้วยเจ้าค่ะท่านพี่เข้าใจข้าผิดข้าพูดอย่างไรท่านพี่ก็ไม่ฟังข้าเลย ยุ่นฉาร้องไห้โฮออกมาเพราะผู้หญิงหวงคือที่พึ่งสุดท้ายดังขอนไม้ใหญ่ ที่ลอยมาในเวลาที่นางกำลังจมลงสู่กระแสน้ำเชี่ยวกราก ฉานเอ๋อ น้ำเสียงนุ่มทอดอ่อนฉายชัดถึงความรักในน้ำเสียงอยู่ชัดเจนห่วงหยาเฟยยอบกายลมแล้วสวมกอดเด็กสาวที่นางทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูมาตั้งแต่แรกคลอด ยังจำได้ไม่ลืม เมื่อครั้งที่หมออุ้มเด็กคนนี้มาให้เพราะว่าอนุภรรยาผู้นั้นได้เสียชีวิตลงหลังคลอด เด็กหญิงตัวแดงๆในห่อผ้าวันนั้นค่อยๆเติบใหญ่ หัดคลานหัดนั่งหัดยืนหัดพูดแล้วก็เรียกนางว่าท่านแม่ด้วยน้ำเสียงหวานกังวาน ไม่มีอีกแล้วเด็กที่แสนน่ารักเหลือเพียงแค่สตรีโง่เขลา ที่เต็มไปด้วยความอิจฉาริษยา ยิ่งเติบใหญ่ยุ่นฉากก็ยิ่งมีนิสัยเหมือนอนุภรรยา ผู้เป็นมารดาไม่ผิดเพี้ยน เดินทางดีๆนะฉานเอ๋อข้าจะให้เงินเจ้าติดตัวไปก้อนหนึ่งเพื่อทำทุนทางที่ดีเดินทางไปยังเมืองเซี่ยโจวคงดีกับเจ้าที่สุด ที่นั่นน่าจะพอมีญาติทางมารดาของเจ้าหลงเหลืออยู่บ้าง ผู้พลางคลายอ้อมกอดออกดังว่านี่คืออ้อมกอดสุดท้ายที่ฮูหยินหวงจะมอบให้แก่บุตรสาวบุญธรรมที่น่ารักราวกับเลือดเนื้อเชื้อไขในโอ่ง ท่านแม่ ท่านแม่ต้องช่วยข้านะเจ้าค่ะข้าถูกใส่ร้ายพี่จือรู้ใส่ร้ายข้าข้าไม่ได้มีเจตนานำยันนั้นมา ฉานเอ๋อ ฮูหยินหวงเอ่ยขัดขึ้นก่อนที่บุตรสาวบุญธรรมจะฟูมไฟแก้ตัวไปมากกว่านี้ ข้าเดินเข้ามาในสวนพร้อมกับพี่ของเจ้า ข้าเห็นตั้งแต่ตอนที่เจ้าและสหายเดินเข้าไปหาเรื่องเสียซี ดวงตาของหวงยุนฉานเบิกโพลงเนื้อตัวสั่นเทา ราวกับถูกราดรดด้วยน้ำเย็นจัด ข้าเห็นว่าจือลู่ล้มลงไปเองตบตีตัวเองอีกทั้งยังโวยวายเอ่ยคำเท็จใส่ร้ายเสียสีอีกมากมายข้าเห็นว่าเจ้าเองก็ทำตัวชั่วช้าไปกับสหายของเจ้า ลงระเริงไปกับความเลว โดยไม่มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีและข้าก็เห็นว่าจือลู่เป็นคนนำยานขึ้นมา ออกมาจากกระเป๋าผ้า ฮูหยินหวงเอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบนางเดินเข้ามาพร้อมกับบุตรชายเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบแต่บุตรชายขอให้นางซ่อนตัวอยู่อย่าเพิ่งออกไปปรากฏตัว นางจึงแอบอยู่ด้านหลังพุ่มไม้ด้วยหัวใจที่แทบแหลกสลาย ข้าเห็นทั้งหมดชานเอ๋ยและข้าเสียใจเหลือเกินที่ไม่อาจสอนสั่งเจ้าให้เป็นคนดีได้ วาสนาของข้ากับเจ้าในการเป็นแม่ลูกกันก็คงต้องสิ้นสุดลงเท่านี้ ฮูหยินหวงพูดจบก็หันไปพยักหน้าให้หัวหน้าสาวใช้ เพียงไม่นานทหารสองคนก็ลากตัวหัวยุ่นฉานที่ทิ้งตัวร้องไห้สะอึกสะอื้นเปรียบว่าจะขาดใจออกไป โดยมีหัวหน้าสาวใช้ช่วยเก็บข้าวของแล้วก็มอบเงินก้อนหนึ่งพร้อมกับว่าจ้างรถม้าให้ไปส่งหัวยุ่นฉานที่เยี่ยมบ้านเกิดของมารดา ห่วงหยาเฟยมองตามร่างบอบบางที่เรากำลังจะเป็นลมล้มพับของลูกสะใภ้ แล้วก็บุตรชายรวบร่างขึ้นมาอุ้มพากลับเรือนหงฟ้าไปด้วยความห่วงใย ข้าคงแก่มากแล้วสินะจึงได้ดวงตาเรอะเลือน เห็นผิดเป็นชอบหูเบาหลงเชื่อคนพาล ใจบอดคับแคบเมินเฉยต่อลูกสะใภ้ที่น่าสงสารเช่นนี้ หญิงสูงวัยรำพันแผ่วเบากับตนเองก่อนจะยอบกายลงนั่งที่ม้านั่งในสวน ไม่ไกลจากบริเวณที่เกิดเหตุนั้น คิดย้อนไปถึงเมื่อเช้าตรู่นางไปสวดมนต์ที่อารามและได้พบกับฮูหยินรีผู้มีศักดิ์เป็นมารดาเลี้ยงและเป็นป้าของดีเสียซี ฮูหยินรีแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่ตัดเย็บอย่างประณีตมองปราดเดียวก็รู้ว่ามาจากร้านตัดเสื้อชื่อดังแห่งเมืองตง กระนั้นฮูหยินรีกลับชอบมาเล่าว่าฐานะทางการเงินของตระกูลรีฝืดเคืองเพราะบุตรสาวคนโตเสียซีใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือย หากมองย้อนกลับไป นางไม่เคยเห็นรีเสียซีแต่งกายด้วยเสื้อผ้าราคาแพงเลยไม่เคยเห็นเสียซีตะคอกหรือโวยวายด่าทอใคร จะมีแค่ตอนที่นางเค้นถามอาการป่วยของสามีจะสาวใช้ หลังจากนั้นสะใภ้ผู้นี้ก็เอาแต่ยืนเงียบเฝ้าอาการของสามีด้วยความเป็นห่วงโดยไม่เคยปริปากบ่นว่าเหน็ดเหนื่อยเลยสักครา เสื้อผ้าที่สวมมักมีสีมนและเก่าเสียยิ่งกว่าเสื้อผ้าของสาวใช้บางคนเสียอีก เครื่องประดับก็ไม่สวมใส่ อีกทั้งเมื่อถูกขับให้ไปอยู่จวนหลังเล้งก็ไม่เคยร้องโวยวายทวงความเป็นธรรม ยิ่งพอได้มาเห็นเหตุการณ์ในวันนี้นางก็ยิ่งรู้สึกว่านางช่างเป็นมารดาสามีที่ใจบอเหลือเกิน แม้จะไม่เคยรังแกตบตีลูกสะใภ้แต่ก็ปล่อยปละละเลยให้คนในเรือนรุมรังแกโดยไม่เคยคิดห้ามปราม ราวกับมีก้อนขมๆมาติดอยู่ที่ลำคอขอบตาของหญิงสูงวัยร้อนเผาด้วยความรู้สึกผิดเหลือเกิน ฮูหยินมาเยี่ยมเจ้าค่ะนายหญิง จงอีเดินเข้าไปเปิดประตูจึงเห็นว่าด้านหลังหัวหน้าสาวใช้คือฮูหยินหวงจึงรีบแจ้งเจ้านายสาวหลี่เสียซีได้ยินเช่นนั้นก็พยายามจะลุกขึ้นไปต้อนรับทว่าสตรีสูงวัยกลับก้าวยาวๆแล้วก็แตะลงบนไหล่เล็กบอบบางของลูกสะใภ้ยังแผ่วเบา เจ้านอนพักเถอะเสียซีอย่าได้มาพิธีเลย ขอบคุณเจ้าค่ะท่านแม่ หญิงสาวประหม่าไม่น้อยเมื่อได้ยินน้ำเสียงอ่อนโยนจากมารดาสามีซูจินเห็นดังนั้นจึงรีบนำเก้าอี้มาให้ฮูหยินหวง ได้นั่งข้างๆเตียงนอนของเจ้านายสาว อาการเป็นอย่างไรบ้าง หมู่นี้เวียนศีรษะบ่อยเจ้าค่ะท่านแม่แต่ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้ว เสียซีต่อไปตามจริง เมื่อเช้านารู้สึกเวียนศีรษะเพียงเล็กน้อยก็หายไป จะว่านอนหลับพักผ่อนน้อยก็ไม่ใช่ จะว่าได้รับสารอาหารไม่เพียงพอก็ไม่ใช่ อีกทั้งระยะหลังมานี้นางเครียดน้อยลงกว่าเดิมมากทีเดียว ข้าสั่งให้พ่อบ้านไปตามหมอมาแล้วประเดี๋ยวจะให้มาตรวจดูอาการของเจ้าสักหน่อย ขอบคุณเจ้าค่ะท่านแม่ หญิงสาวเอ่ยขอบคุณด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา วางหน้าไม่ถูกไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวอย่างไร ต่อมารดาสามี ก่อนหน้านี้จู่ๆสามีก็อุ้มนางกลับมาที่ห้อง ไม่ว่านางจะโวยวายขอเดินเองอย่างไรเขาก็ไม่ยอมอีกทั้งยังหายาบำรุงหลายขนาดมาให้นางดื่มจนขมคอโชคดีที่ยังมีลูกกวาดรสหวานไม่เช่นนั้นนางคงรู้สึกผะอืดผะอมไปตลอดทั้งวัน เพียงไม่นานองครักษ์คนสนิทก็มาเรียกตัวสามีไปเพราะมีงานสำคัญเร่งด่วนเข้ามา ไม่เช่นนั้นสามีก็คงจะนั่งอยู่ข้างนางไม่ยอมไปไหนเป็นแน่ เสียซี หวงหย่าเฟย ยื่นมือไปวางบนหลังมือเล็กบอบบางของลูกสะใภ้ ดวงตาจ้องมองไปหน้าหวานงดงามนิ่งนาน ข้าขอโทษที่ละเลยเจ้าขอโทษที่ตัดสินเจ้าจากคำพูดของคนอื่น เรื่องในวันนี้ทำให้ข้าได้รู้ว่าข้าเป็นมารดาสามีที่ใจร้ายมากเหลือเกิน น้ำเสียงในตอนท้ายสั่นเครือลงอย่างเห็นได้ชัดหลี่เสียซีเห็นดังนั้นก็ยกมืออีกข้างวางทับลงบนหลังมือของมารดาแล้วก็บีบเบาๆจะบอกว่าข้าไม่น้อยใจไม่เสียใจก็คงไม่ใช่แต่ถึงอย่างนั้นข้าก็ไม่เคยโกรธท่านแม่เลยเจ้าค่ะ เสียซีเอ่ยออกไป นางรับรู้ได้ถึงหัวใจที่แหลกสลายของหญิงสูงวัยตรงหน้า เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่มารดาสามีได้รู้ว่าเด็กที่นางฟูมฟักเลี้ยงดูมาจนโต ได้กลายเป็นสตรีชั่วช้าขี้อิจฉาริษยาไปแล้ว หัวใจของมารดาสามีในเวลานี้คงบอบช้ำไม่น้อยเลยทีเดียว ขอบใจที่ไม่โกรธข้านะเสียซีแต่ถึงอย่างนั้นข้ากลับรู้สึกโกรธตัวเอง อย่าน้ำตาร่วงพลอลูกสะใภ้จึงหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาช่วยซับน้ำตา ให้มารดาสามีอย่างอ่อนโยน เวลานี้เสียซีรู้สึกดีใจที่อย่างน้อยบนโลกใบนี้ก็มีคนที่เข้าใจนางเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน จะว่าไปเจ้ากับป้าดีต่อกันหรือไม่เล่าเสียซี ฮูหยินหวงอดไม่ได้จะเอ่ยถามถึงฮูหยินรีที่มาเอาเรื่องของลูกเลี้ยงไปเล่าแบบปากต่อปากอย่างเสียเสียหายหาย เจ้าค่ะท่านป้าเดียบข้ามากแต่ท่านป้าเองก็มีบุตรสาวจึงไม่ค่อยมีเวลาให้ข้ามากนัก งั้นหรือ ฮูหยินหวงหยาเฟยพยักหน้าน้อยๆเมื่อลูกสะใภ้ไม่ได้เอ่ยว่ารายผู้เป็นมารดาเลี้ยงแม้เพียงครึ่งคำซึ่งแตกต่างจากมารดาเลี้ยงที่ทำตัวดั่งตัวกระจายข่าวว่ารายลูกเลี้ยงไปทั่วเมืองตม เมื่อวานนี้หลังจากที่พูดคุยกับบุตรชายที่จู่ๆก็เปลี่ยนสาวใช้แทบจะยกจวนอีกทั้งบุตรชายยังขอให้นางใช้หัวใจมองลูกสะใภ้ นางจึงจ้างวานสายข่าวฝีมือดีให้สืบเรื่องของลีเซียซีมาทั้งหมด เมื่อครู่ก่อนที่นางจะมาหาลูกสะใภ้ นักสืบได้นำข้อมูลมามอบให้นางและนางได้อ่านมันอย่างละเอียดทุกตัวอักษร เซียซีมีศักดิ์เป็นคุณหนูใหญ่แห่งตระกูลดีแต่กลับมีชีวิตอยู่อย่างอัตคัดขัดสน เงินเบี้ยหวัดรายเดือนน้อยนิดแทบไม่พอยาไส้ อาหารการกินเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มล้วนขาดแคลนบิดาก็เมินเฉยไม่เคยมอบความรัก มารดาเลี้ยงกับผู้เป็นพี่สาวก็รุมรังแก สาวใช้บ่าวไพร่ล้วนกระด้างกระเดื่อง คิดมาถึงตรงนี้ฮูหยินหวงก็ยิ่งรู้สึกจุกแน่นไปทางอก เสียซีแม่ขอกอดเจ้าหน่อยได้หรือไม่ หญิงสาวนิ่งอึ้งโดยไม่คิดว่าจะได้รับคำขอนี้จากนั้นนางจึงพยักหน้าน้อยๆอย่างทำตัวไม่ถูกเมื่อสองแขนของมารดาสามีกางออกแล้วดึงนางเข้าไปสวมกอดพลันน้ำตาก็ไหลออกมาเปรอะเปื้อนใบหน้า ต่อไปนี้ข้าคือมารดาของเจ้าเจ้าก็คือบุตรสาวของข้าข้าจะรักและเอ็นดูเจ้าให้ดีที่สุด หากมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอันใดโปรดจงบอกข้าอย่าได้เกรงใจ ขอบคุณเจ้าค่ะท่านแม่ หย่าเฟยยังคงกอดลูกสะใภ้เอาไว้แน่นจนเมื่อหมอเดินทางมาถึงนางจึงได้คลายอ้อมกอดออกเพื่อให้หมอตรวจดูอาการป่วยของลูกสะใภ้อย่างละเอียดโดยมีนางคอยยืนมองอยู่ข้างๆด้วยความห่วงใย บทที่ยี่สิบข้ากำลังตั้งครรภ์ มีอีกชีวิตอาศัยอยู่ในครรภ์ ว่าอย่างไรแล้วท่านหมอลูกสะใภ้ข้าเจ็บปวดตรงไหนหรือไม่เหตุใดท่านจึงตรวจนางเช่นนั้นเล่า ฮูหยินหวงหยาเฟยเอ่ยถามขึ้นด้วยความร้อนใจ ซึ่งจังหวะนั้นเองร่างสูงโปร่งในชุดสีดำเหลือบน้ำเงินก็ก้าวเข้ามาในห้องพอดิบพอดี ชายหนุ่มไม่แปลกใจ ที่เห็นมารดาอยู่ในเรือนนอนของภรรยา นั่นเพราะว่าทหารเงาที่เขาสั่งให้คอยอารักขาดูแลความปลอดภัยของภรรยาได้รายงานข่าวทุกความเคลื่อนไหว โดยไม่มีขาดตกบกพร่อง มาพอดีเลยเสี่ยวหยางข้าให้ท่านหมอมาตรวจดูอาการของเสี่ยซีสิหน่อยนี่ท่านหมอก็เพิ่งตรวจเสร็จมารอฟังผลตรวจด้วยกันเถอะ ภรรยาเจ้าร่างกายอ่อนแอนักต่อไปคงต้องบำรุงให้มากกว่านี้ มือที่เต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งวัยเอื้อมไปจับแขนบุตรชายด้วยความรักยิ่งเมื่อรู้ได้ว่าบุตรชายไม่ได้กระทบกระเทือนทางสมองจนความจำเสื่อมก็ยิ่งเบาใจ ขอรับท่านแม่ โหหนุ่มตอบรับพลางใช้มือข้างหนึ่งโอบไหล่มารดาเอาไว้เพราะกลัวว่าหากมารดารู้ผลตรวจจะดีใจจนเป็นลมล้มพับไปเสียก่อน ดวงตาคมวาวมองไปยังภรรยาที่นอนอยู่บนเตียงซึ่งนางกำลังลอบมองเขาอยู่ก่อนแล้วเมื่อสบตากันนางจึงหลุบเปลือกตาลงต่ำเสียดื้อๆข้าอยากเห็นปฏิกิริยาเจ้าเหลือเกินสิเอ๋อ หากเจ้ารู้ว่ากำลังตั้งครรภ์บุตรของข้าเจ้าจะรู้สึกเช่นไร ดีใจหรือเสียใจ แรกทีเดียวโหยาหมิงตั้งใจว่าสักราวๆอีกหนึ่งเดือนต่อจากนี้จึงจะให้หมอมาตรวจร่างกายของภรรยาเพื่อแจ้งเรื่องตั้งครรภ์ เพราะอยากให้เขาและนางได้ปรับความเข้าใจ ลดช่องว่างระหว่างกันดมแล้วก็เรียนรู้กันให้มากแต่ทว่ามารดากลับทำให้แผนเดิมของเขาต้องพับไปเสียก่อน ข้าแค่เวียนศีรษะเล็กน้อยความจริงไม่น่าต้องถึงขนาดตามท่านหมอมาเลยแต่ถึงนั้นข้าก็ดีใจ ที่มารดาสามีเป็นห่วงข้า ไม่เคยมีใครเป็นห่วงข้ามานานแล้ว หลี่เสียซีผสานมือเข้าหากัน หลุบเปิดตาลงต่ำแล้วก็มองมือของตนเองแอบอมยิ้มน้อยๆด้วยความสุขไม่อยากให้ช่วงเวลาที่เรากับความฝันนี้จางหายไปเลย ยินดีด้วยขอรับท่านโหยินดีด้วยขอรับผู้หญิง ยินดีด้วยขอรับนายหญิง เวลานี้ท่านกำลังตั้งครรภ์อ่อนๆได้สองเดือนแล้วขอรับ เด็กในท้องก็สมบูรณ์แข็งแรงดีไม่มีอะไรต้องน่ากังวลแต่อย่างใด เดี๋ยวข้าจะจัดเตรียมยาบำรุงครรภ์เพิ่มให้นะขอรับ ใบหน้าของสตรีต่างวัยถึงกับอ้าปากค้างผู้อ่อนวัยกว่าแล้วกำลังจะได้เป็นมารดาถึงกับเงยหน้าขึ้นนิ่งอึ้งเบิกตาโตด้วยความมึนงง เพราะไม่คิดฝันว่าเหตุการณ์ในคืนวันเข้าหอเพียงครั้งเดียวจะทำให้นางตั้งครรภ์ คืนนั้นระหว่างข้ากับท่านโห ก่อให้เกิดสิ่งมีชีวิตในครรภ์ข้างั้นหรือ สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าลูกนะหรือ นางเผลอยกมือขึ้นกุมท้องด้วยความงุนงงสับสน ใบหน้าระเรื่อแดงหัวใจเต้นระรัวราวกับกระโจนออกมานอกอก ในขณะที่ผู้สูงวัยกว่าดีใจจนถึงกับทรงกายยืนไม่อยู่โชคดีที่มีบุตรชายประคองเอาไว้ไม่เช่นนั้นนางคงได้หงายหลังล้มลง นางกำลังจะได้เป็นท่านย่าโดยไม่ทันได้ตั้งตัว ความฝันที่จะได้อุ้มหลานในที่สุดก็เป็นจริงเสียที สวรรค์ทรงโปรดโชคดีเหลือเกินที่เสี่ยวหยางรู้ความจริงว่าที่ผ่านมาเสียสีถูกกลั่นแกล้งอีกทั้งยังกำจัดฉานเอ๋อออกไปจากเรือนและห้ามไม่ให้จือลู่มาเหยียบจวนสกุลหวงอีก มิเช่นนั้นข้าก็ไม่อาจคาดเดาเลยว่าลูกสะใภ้จะมีความปลอดภัยมากน้อยเพียงใด คิดพลางกับเม้มริมฝีปากเข้าหากันเป็นเส้นตรง ไปตามม้าเร็วมาเดี๋ยวนี้ข้าต้องส่งข่าวนี้ท่านพี่ทราบโดยเร็วที่สุด เรื่องน่ายินดีเช่นนี้ไม่ควรจะเก็บงำอ๋อแล้วก็เตรียมจัดตั้งโรงทานด้วยข้าจะทำบุญแจกจากอาหารให้ชาวบ้านสิบสี่วันสิบสี่คืนเพื่อให้ผลบุญนี้ปกปักรักษาทายาทตระกูลหวงที่กำลังจะเกิดและให้ผลบุญนี้ช่วยให้ลูกสะใภ้ของข้าแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ดูเหมือนว่าจะมีหลายอย่างจะต้องจัดเตรียมชนะ ไปตามหัวหน้าแม่ครัวแล้วก็พ่อบ้านมาพบข้าเดี๋ยวนี้เลย คิดเร็วทำเร็วอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนภายในหัวของหญิงสูงวัยเต็มไปด้วยเรื่องราวมากมายที่ต้องสั่งการจากนั้นฮูหยินหวงก็ก้าวออกจากเรือนหงฟ้าเพื่อปล่อยให้สองสามีภรรยาได้อยู่ด้วยกันตามลำพัง จงอีและซูจินเห็นดังนั้นจึงอาสาไปส่งท่านหมอ พอทุกคนออกไปหมดแล้วทางห้องก็ตกอยู่ในความเงียบ โหห่วงยางหมิมก้าวช้าๆไปหยุดยืนอยู่ที่ข้างเตียงก่อนจะทรุดกายนั่งลงเอื้อมมือไปกุมมือภรรยาเอาไว้อย่างแผ่วเบา กลัวหรือไม่ น้ำเสียงทุ้มที่เต็มไปด้วยความห่วงใยทำให้ความคิดที่กำลังยุ่งเหยิงของเสียสีสงบลง นางส่ายหน้าน้อยๆแทนคำตอบก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองเขา พอเห็นว่าเขากำลังยิ้มและมองนางด้วยสายตาเชื่อมหวาน นางก็เบาใจได้ว่าเขาน่าจะรักและเอ็นดูลูกในท้องของนาง ขอเพียงเขาเป็นบิดาที่รักและห่วงใยบุตรของตน อย่าเป็นเหมือนบิดาของนางที่ทอดทิ้งนางไม่เคยใยดีแค่นี้นางก็พอใจมากแล้ว ท่านโห ดีใจหรือว่าเสีย